ชาวเน็ตแห่เอ็นดูน้องเทนนิส ฝากร้านเทควันโดที่ไทยกลางงานแถลงที่ปารีส จบการแข่งขันไปแล้วสำหรับการแข่งขันเทควันโดโอลิมปิกเกม 2024 เมื่อช่วงดึกของวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ แชมป์เก่าที่ฝ่าด่านคู่แข่งทั้งโมร็อกโกในรอบ 16 คนมาได้ ซาอุดิอาระเบียในรอบก่อนรองชนะเลิศ และกับโครเอเชียในรอบรองชนะเลิศค่ะ ได้ขึ้นดวลกับฉิงกัวคู่ปรับจากจีนที่เคยเจอกันมาในรอบของรอบชิงชนะเลิศมาแล้วที่เอเชียนเกมนะคะ ซึ่งเปิดฉากยกแรกเนี่ยเป็นชิงกัวที่ชิงเตะเข้าหัวได้ก่อนนำขึ้นไปก่อนนะคะทำให้เป็นเซตแรกทางจีนขึ้นนำไป พอมายกที่ 2 ทั้งคู่ก็ไม่กล้าเดินเกมบุกเข้าใส่กันมากนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็ระวังในเรื่องของการออกอาวุธต่างๆ ยกนี้ทางด้านของน้องเทนนิสก็สามารถเอาคืนได้ค่ะ จนไล่ตามเสมอมา 1-1 และแน่นอนว่าพอถึงยกที่ 3 ค่ะ แฟนๆชาวไทยก็ลุ้นกันสุดตัวเลยค่ะ เพราะน้องเทนนิสก็พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วจริงๆ ที่จะคว้าเหรียญทองมาให้กับแฟนๆชาวไทย และน้องเทนนิสก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้ค่ะ เป็นน้ำตาแห่งความดีใจที่เราได้เห็นน้องเทนนิสนั้นปล่อยโฮออกมา และก้มกราบโค้ชเช เป็นภาพที่ทำให้ทั่วโลกนั้นประทับใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ล่าสุดต้องบอกว่าชาวเน็ตแห่เอ็นดูแล้วค่ะ เมื่อทางด้านของน้องเทนนิสได้ให้สัมภาษณ์งานแถลงข่าวที่โอลิมปิกนะคะ หลังจากคว้าเหรียญทองมาได้ และมีข่าวว่าทางด้านของน้องเทนนิสนั้นก็จะ retire แล้วนะคะ โดยน้องเทนนิสก็ได้ตอบบอกว่าร่างกายของหนูตอนนี้มีแต่อาการบาดเจ็บทั้งเข่าสะโพกหรือว่าข้อเท้าต่างๆ มันก็หักไปหมดแล้ว ดังนั้นเวลาที่ต้องเลิกต้องเกษียณตัวเองก็ถึงเวลาแล้ว และที่สำคัญก็ยังมีเด็กๆรอหนูอยู่ที่เมืองไทย เพราะหนูนั้นเปิดสอนเทควันโดที่ประเทศไทย ชื่อว่าพาณิภัคยิม ถ้าทุกคนอยากเรียนก็ให้มาที่ไทย มาเรียนยิมกับหนูได้ ก่อนที่น้องเทนนิสนั้นจะหัวเราะออกมาอย่างน่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวค่ะ
Because I have many pain for me. My knee PCL, yes, PCL broken, and my ankle and my hip have problem so much. But now have to retire and make my children in Thailand because I have the gym in Thailand. Name is Panipak Taekwondo. If you want to learn with me, come to Thailand. <laughs> Come to learn with me. <laughs>
ถ้าใครอยากเก่งเหมือนน้องเทนนิสก็ตามไปเรียนกับน้องเทนนิสกันได้นะคะ ทางช่องกิจกรรมทำกินก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสด้วยค่ะ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ